10 นิ้วตัวลูกจะขอยกขึ้นเหนือเศียร ไหว้ตั้งคุณธูปเทียน และมาลา ข้าขอไหว้ทั้งคุณพระพุทธที่ล้ำ ไหว้ทั้งคุณพระธรรม ที่เลิศหล้า ไหว้ทั้งคุณพระสงฆ์สุดแสน ผู้ที่ได้ทรงสืบแทนพระพุทธศาสนา ไหว้ทั้งคุณบิดาและมารดอน ที่ได้เลี้ยงอุทรนวอุ้มชู ข้าขอไหว้ทั้งคุณครูเพลง ขอให้มาดลใจจิต ขอให้มาช่วยคิดเมื่อเวลาขัดสน ลูกจะรำหรือจะร้อง ขอให้คล่องด้วยปัญญา ให้นึกถึงตัวข้าอย่าลืมเลย
โอ้ย มื้อนี้อากาศดี อากาศแจ่มใส บ่มีหมอก บ่มีควัน แสดงว่ามื้อนี้แม่ใหญ่บ่ได้สุมขี้ฝอย พ่อใหญ่จานโปกก็บ่ได้เผาถ่านคักๆ มื้อนี้
น้อย น้อย ไปไสเอานี่แหม
ว้าย หลวงพ่อเอิ้นไปหาหลวงพ่อก่อน
ว้าย ต้นไม้ต้นนี้มันคือบ่เป็นหมากจักเทื่อฮะ มีดฟันถิ่มซะบ่ เณรน้อยก็จักว่าไปไสแล้วว่ามื้อเนี่ยฮะ เออ น้อยเอ้ย เอ๊ะ มันไปทางไหนของมันเนาะ เณรน้อยขี้ดื้อนี่แหม เณรน้อยขี้กากลักกินตั้งแต่ข้าวแลง เป็นขี้กากเบิด บ่ทนแต่สิทนน้ำลายใส่ให้ มิดอิ่มซิม เอิ้นซ้ำเอิ้นหมา เสยซ้ำหมาตดอรอด สันจังหันแล้วจักหนีไปไส นอนเว้นสายบุนี่ โอ้ย เงือดง้อมัน ดื้อกาดื้อ ลักกินข้าวแลงก็เก่ง จ้ะ ว้าย หามก็จืดเบิด เว้ย น้อย เจ้ามาจังใดเจ้าเดี๋ยวคือบ่ให้ซุ่มให้เสียง
โอ้ย ก็มาจังซี่แหละหลวงพ่อ
เออ เจ้านี่ก็เลยเนาะ
แม่นหยังล่ะหลวงพ่อ มีเรื่องเดือดร้อนอีหยังน้อข้าน้อย
บ่เดือดร้อนจังใด
โอ้ย เดือดร้อนอีหยังก็บอกมาตะแหม
หมาเจ้าไปขี้ที่เตาฮ้าง ไปเมี้ยน
โอ้ย มันก็ว่ามันขุมขี้เนาะ
มันสิขุมขี้จังใด ดินว่าไฟบ่ไหม้ดากมัน
เอาหลวงพ่อ มื้อเช้าเนี่ยพ่อออกบ้านใดแล้วมาหา
ว้าย เขาเจ้ามาม่วนไปเทศน์บุญเดือนสี่ตะน้อย
ว้าย สบายแล้วบาดนี่ ให้ผมไปนำแหน่เด้อหลวงพ่อเด้อ ให้ไปนำแหน่เด้อหลวงพ่อ
ว้าย
ผมจะไปซื้อข้าวต้ม กินข้าวแดกงา
ว้าย
แซ่บขนาด หลวงพ่อ แซ่บขนาดข้าวแดกงา
กะสิเจ้าต้องพาไปแม่
โอ้ย ดีใจเด้บาดนี่ที่ได้ไปบุญเดือนสี่
ดีใจนั่นแล้วเจ้า แต่ว่าข่อยบ่ดีใจอยู่ดี จักไปหลงครับรับนิมนต์ตะเถิงดอกข่อยก็เลยว้าย
เอา เป็นหยังหลวงพ่อ เป็นหยังคือบ่ดีใจ ได้ฮอดขนมข้าวต้มได้ปัจจัยพุ้นตั๊ว
แม่นนั่นแล้วเจ้าอ่ะ
กะสิบ่คือกันนั่นบ่หลวงพ่อ
มันสิคือกันได้จังใด เจ้าบ่ฮู้นำข่อยดอก เฮ้ย ข่อยมีหยังในใจอยู่นั่นล่ะอยู่เนี่ยเทิงอยากไปเทิงบ่อยากไปได้อยู่จ้ะ
มาสร้างมา
ย่านเขามาม่นเขามาม่นอีหลี
โอ้ยจักสิไปย่านอีหยังเนาะหลวงพ่อ ภาษาเทศบุญเดือนสี่จะไปล้านอ่านจวดสบาย สบายอ่านเอาเลย
ไหว
เทศผู้เดียวเมาบดก็ได้ตัวสิไปง่ายอีหยังโอ้ยอันว่านกนกนกกันเนี่ยนกอันนี้ไล่ไปแต่ตัวหลวงพ่อ
โอ้คาราวะคาราวะหน่อย
โอ้ยบ่ต้องห่วงนะหลวงพ่อสาเทศบุญเดือนสี่เที่ยผมนี่
เออขันจันเหมือนแรงกันซ่อมให้ข่อยได้เด้อหน่อยเด้อซ่อมให้ข่อยแน่
โอ้ยซ่อมแนวไหนน้อบาดนี่เทศ
ว้าย กระซ่อมแต่ตัวเนาะแต่นักมวยเขายังซ่อมซะก่อนจังสู้
โอ้ย
น้อยหน่อยเนาะเอ้ยช่วยกันแน่เถอะช่วยกันแน่เถอะ
เฮ้ยน้องพ่อก็เลย บ้าบาดนี่น้องพ่อหาพักผ่อนสู้เข้าข้างนะเฮา
โอ้ยแม่เราเจ้าคอยที่นอนรับบ่หมดแรงนี่
โอ้ยหลวงพ่อก็เลยเนาะไป
นั่นนั่นต้นไม้ที่ล้มใส่หัวเจ้านั่น
ไปหาพักผ่อน
อ้าวฮอดมือไม้แล้วได้หน่อยบ่ดิ
อ้าว มาฮอดไว้เลยหลวงพ่อ
ว้ายฮอดมือไม้ข้าวเดียวแล้วเนาะมันแจ้งแล้วแม่ ถึงมือแล้วได้หน่อยมือนี่เจ้าสิพาข่อยไปเทศได้มือเนี่ย
โอ้ยแต่บ่เคยขินหลวงพ่อจักเทียได้ล่ะ
น้อย
ครับ
ข่อยสิเปิดความลับให้เจ้าฟังห้ามบอกไผเด้อ
พ่อผมท่องอยู่หลวงพ่อ
บ่แม่น
ไม่หยังกัน
ข่อยอ่านหนังสือบ่ออกซั่นเด้เดี๋ยวเด้อ
เอาเห็นหลวงพ่ออ่านอยู่สัตว์น่ะ
ทำท่าซื่อ
หลวงพ่ออ่านไปร้านบ่ออกแต่บ่เจอนี่โอ้ยอุกอังได้บาดนี่ กระตั้นกระชีเดาไปโลดหลวงพ่อ
ไหวแบบนี้ก็ได้เหรอ
ฮะได้แล้วเนาะหลวงพ่อ
เดาแนวใดแบบใดบาดนี่น้อย
ฮะ โอ้ยจะมีคักเนาะบาดนี่หลวงพ่อ
ไหวแต่ข่อยบ่เคยอ่านหนังสือจักเที่ยเฮ็ดจังได๋สิมีคำเว้าคำว่าล่ะบาดนี้
โอ้ยบ่ติยากหลวงพ่อเห็นหยังอยู่น้ำทางหลวงพ่อก็เอาไปเทศเลยตัว
แม่นติน้อยปัตนาปะที่สวย
ปะย่างเฮา
บาดนี้
ออกเดินทางบ่ต้องย่านมาหลวงพ่อ เอาเข้าไปทั้งคุณละบาดนี่หลวงพ่อ
โอ้ย มาหน่อยมา น้อย น้อย ห้วย มามาน้อย ห้วย คือบ่ปากบ่เว้าได้เจ้านี่แหมฮะ
เอ้าจักสิเว้าหยังเนาะหลวงพ่อใส่สมองอยู่ได้อย่างนี้ผมนั่นน่ะ
เฮ้ย สิบอกหยังก็บอกทำไม มันสิบ่มีความเทศ
โอ้ยแกมันปึกเนาะ
ว้ายสิให้เทศจังใด
โอ้ยหลวงพ่อเห็นหยังหลวงพ่อก็จำไปเทศโลดเทศตามเห็นนั่นล่ะ
เอาจังสันบ่น้อยโอ้ยปะปะปะสันนะ
แกมันขี้ไล่เนาะ
ห้วยมาเร็วๆแน่น้อยข่อยแฮงตื่นแฮงสั่นอยู่เดี๋ยวนี้
ว้ายโอ้ยย่างย่างย่างหลวงพ่อเห็นหยังก็จำไว้โลด
เออมาท่วมฮอดบ้านบุญก็เจ้าก็แฮงสั่นได้เดี๋ยวนี้น้อยมาเอ้าอีหยังอะน้อยน่ะนกแกเล่นตัวนั่นน่ะ
นั่นน่ะหลวงพ่อจำไว้เลยนกแกเล่นล่ะน่ะ
โอ้นกแกเล่นเป่าแค้นอ้อมบ้าน
เอาขี้ข้านยังอยู่เถียงหน้า
น้อยน้อยน้อยได้แล้วบทหนึ่งแล้วนกแกเล่นน้อยน้อยเนาะ
นั่นน่ะหลวงพ่อจำเอาไว้โลด
นั่นหยังน้อยนั่นทางหลังเจ้านั่นน่ะฮะหั่งนกจอกมันบ่น้อย
ไส โอ้ ฮังนกจอกฟ้าตัวนั้นหลวงพ่อ จำไว้ จำไว้ สบายเลยบาด
ได้สองบทแล้วเนาะน้อยเนาะ
แม่น
ปะ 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 เฮากำลังเข้าท่าวะน้อย ปะ เฮาย่างต่อน้อย มา
จำไว้หลายๆ หลวงพ่อ สิได้เทศน์หลาย
ๆ มาน้อย มา น้อย
โอ้ย กะย่างแน่หลวงพ่อก็เลย งวกแต่หลัง
โอ้ หาไอ้ข่อยมื่นหน่อย สมัยมันคือภาพมื่นหินเนาะ เอ้า น้อย น้อย นกอีหยังละเหลี่ยมมาบมาบอยู่นั่น
โอ้ย นกเจ้าตัวน่ะ
นกเจ้าติน้อย ว้าย นก
เจ้า นกเจ้าหลวงพ่อ
ปะ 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 น้อยได้อีกแล้ว โอ้ย มันหลายแล้วหลายเรื่องแล้ว ที่เทศน์แล้วง่ายบ่ล่ะเจ้าว่าเนี่ย ปะ เร็ว
ย่างทางไหนหลวงพ่อ
อิหยังละวาดนี่ นกหยังน้อย ตาข่อยบ่ดีนั่นน่ะ
โอ้ย นกกด
เออ ก็ว่าสัตว์แน่ ปะ นกกด นกกด นกกดมันเต้นเข้าเล้าเนาะน้อยเนาะ
แม่น
น้อย
เห็นหยังก็จำมาโลดหลวงพ่อ ยามนั้นไปเทศน์ให้มันคือเด้อ
เจ้าก็บอกนำ
โดย โดย
อย่าปาอย่าถิ่มกัน เข้าใจบ่
โอ้ย บ่ถิ่มแล้วปาดอก
มันสิเสียหน้าวัดเฮา เข้าใจบ่
ไป ไปย่างหลวงพ่อ
มาน้อยมา ว้าย ท่งนี่ถ้ามากว้างแท้น้อย แดดกะแดดบาดเนี่ย น้อย
ครับ
เจ้ามาเบิ่งกันน่ะ เห็นบ่ล่ะ
ไม่หยังหลวงพ่อ
ข้ามท่งนี่ก็สิเป็นงานบุญเขาเจ้าละเด้น้อยบาดนี้
เอ้า กะย่างแต่แม่หลวงพ่อ
โอ้ย เดี๋ยวข่อยพาเจ้านั่งเซามีแฮงเถียงนานี่ ถ้าเกินอยากไปเนาะ ข่อยย้านมันแดด ข่อยย้านเจ้าเป็นคิงฮ้อนแต่เด้เดี๋ยวเดียว คิงฮ้อนยามใดขี้มูกว่ามันยางบาก
โอ้ย เว้าโพดโพแล้วหลวงพ่อ ขี้มูกก็เช็ดเอาเองอยู่ดอก
แม่นแล้ว ฝนยาจนแขนลอยข่อยน่ะ
ไป ไปหลวงพ่อ เซาเมื่อย
ปะ เซาเมื่อยจะเข้า ข้ามท่งนี่ก็ฮอดดอกน้อยบ้านนั่นน่ะ
เถียงนาคือบ่มีคนล่ะหลวงพ่อ สิมีน้ำกินบ่ล่ะ
โอ้ย น้ำก็ไห้มาอยู่นั่นดิ
ติ
ข่อยไห้มาเพื่อเจ้านั่นล่ะน้อยเอ้ย ข่อยย้านเจ้าหิว ข่อยฮักเจ้า ฮู้จักบ่ อย่าปาข่อยถิ่มเด้อ นั่งข้างๆ ธรรมาสน์เด้อ
อย่ามาหวานหลายหลวงพ่อ ไป ไป พักผ่อน จะเข้า จังย่างต่อ
แม่นอยู่
ไปหลวงพ่อ หานั่ง
หวาย น้อย เถียงนาว่าคือยังมิดยังมี ตั้งแต่ข่อยย้านอยู่ ข่อยเสียวอยู่เด้เดี๋ยวนี้แหม
นั่น มีฮอดหมอนขาดนอนโลดหลวงพ่อนั่นน่ะ
เห็นหยังก็จำเอาโลดติน้อย โอ้
นั่นเด็ดหลวงพ่อ มุดไต่ขอบดงอยู่นั่น
มันมากินปลาซิวตายตอนน้อยนั่นน่ะ โอ้ ไต่ขึ้น ไต่ลง ไต่ลง ไต่ขึ้นอยู่หมดก็เลยเนาะ จะแม่นหลายเนาะ มันสิบ่จ่อตาเฮาติน้อย
ฮะ โอ้ย สบายหลวงพ่อ จำเอาเลย
จำไปเทศน์เลยเด้อน้อยเนาะ อ่านหนังสือบ่ออกสร้างหัวมันละวะ ฮ่าฮ่า สบายเลยบาดนี้ โอ้ เต็มเถียงนาอะยะ น้อย ปะ ฟ้าวย่างเฮา บ่ต้องพักหัวมันดอกบาดนี้ ข่อยมั่นใจแล้ว มา ลูกหลานและเจ้าคณะบอบันเทิงศิลป์บ้านโคกกลาง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล ขอย้อนลัดตัดตอนไปฮอดหลวงพ่อ ไปฮอดบ้านงานบุญเดือนสี่ เมื่อไปถึงแล้ว ชาวบ้านชาวซองก็ต้อนรับเป็นอย่างดี หลวงพ่อก็ได้ถึงเวลาขึ้นธรรมาสน์เทศน์บุญเดือนสี่ ณ บัดนั้น น้อย
ขึ้นเลยหลวงพ่อขึ้นเลย
เจ้าอยู่ข้างๆข่อยห้ามนี้ ห้ามไปใส่เด็ดขาด
ครับหลวงพ่อ
ย่านจื้อบ่ได้สันดอก
โอ้ยบ่จื้อบ่ได้กะสิบอกดอกหลวงพ่อสบาย
สบายมันบ่น้อย
สบาย
ขึ้นธรรมาสน์ก้อนน้อยบาทนี่ข่อย โอ้มาคือสูงแท้ว่า อ้าวบาทนี่
เหงาได้หลวงพ่อ
โอ้หลวงพ่อบ้านไหนเนาะเกิดได้เนาะหลวงพ่อมาจากทางไกลนี่เนาะนี่
เอา หลวงพ่อคือว่าเทศล่ะ
เดี๋ยวจะเฝ้าไรทำใจก่อนแน่ที่เฝ้าไปใช้อยู่เนี่ย แม่ออกคือจังพากันนอนรับเบิดละบาดนั่งทุกบุกเซ็กเมกอยู่หน่อย
โอ้ยเทศแต่หลวงพ่อเริ่มจากออกจากวัดเลยเลยจำได้บ่เนาะ
เจ้าอย่าเว้าดูหลายน้อยข่อยแห้งตื่นเต้นอยู่หูจักบ่เจ้าเดียวเตรียมถ้าคืดซอยข่อยได้ไปยังพ้นเห็นบ่แม่ออกมาได้น้อยโอ้มาได้แล้วไม่ออกพอออกก็ได้น้อย โอ้มาฟังเทศน์มามื้อนี้ข่อยสิเทศน์คักๆ
โอ้ยจักแม่นเนาะหลวงพ่อบ้านใดเนาะ
เอาเข้ามาแล้วแม่ออกเข้ามาเลยเทศน์ฟังเบิ่งนี่มื้อนี้ล่ะ
เอาขัดน้อย สาธุ มาฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วเว้ย
โอ้หลวงพ่อบ้านไหนล่ะเท่านี่ฮะป้า โธ่ คือท่าทางอุดมสมบูรณ์แท้เนาะหลวงพ่อมาตะบ้านไหนเนาะ อ้าว
หลวงพ่อหลวงพ่อเทศน์ตอนหลวงพ่ออยากฟังเดี๋ยวเบิ่งหน้าเป็นตาสินจับเนาะหลวงพ่อก็เลย โอ้ คือเสียงแปลกแท้เนาะ
หลวงพ่อนี่ก็เลยเท่า เท่า เจ้าว่าคักบ่หลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่มาดคอกับพ่อแห้งได้ลูกกินเพิ่นน่ะ
ของแท้ได้ว่าเออแม่นอยู่เท้าแม่นอยู่ ป้าดแต่การเลยหลวงพ่อออกจากวัดเลย ออกจากบ้านเห็นนกจันแลน
ป้าดเสียงหลวงพ่อแม่คือกระดอกกระเดียแท้ว่า
มันแขน
คักขนาดได้เท่า
โอ้ยแม่นดีสาธุบุญบารมีหลายได้มาฟังเพิ่นเทศน์ โอ้ เอาคือว่าเทศน์ต่อเนาะ นกเจ้านกเจ้าหลวงพ่อ
โอ้
เป็นไปมาแม่นนกเจ้า อันนะ อันนะ
น้อยน้อยไม่หยังน้อยวันนี้น้อย
นกโคดหลวงพ่อนกโคด โอ้ยเต้นเข้าเล่าแม่นนกโคด โอ้ยเป็นมวนกระดอกกระเดียได้แล้วหลวงพ่อตาอ่อนซ่อนแท้เนาะบาดนี้มุ่นมาเป็นเจ้าอาวาสบ้านนี่ซะเนาะบาดนี้เนาะ คือว่าเทศต่อแล้วหลวงพ่อ เหงาหลวงพ่อ หลวงพ่อเหงาเหงาต่อคือออกว่าล่ะ โอ้ย
ออกจากหั้นอาตมากับเณรน้อยก็ไปนั่งอยู่เถียงนาซั่นตั๊ว บ่มีคนจักคน โอ้ย คนขึ้นบ้านเบิดแล้ว นั่งไปนั่งมาเห็นแต่มดไต่ขอบดง น้อย น้อย อีหยังน้อยบัดนี้น้อย น้อย กะมดไต่ขึ้นไต่ลงนี่หลวงพ่อ เฮ้ย อันน่ะ โตหนึ่งไต่ขึ้น โตหนึ่งไต่ลง โตหนึ่งไต่ลง โตหนึ่งกะไต่ขึ้น ไต่ขึ้น ไต่ขึ้น กะไต่ขึ้น ไต่ลง ไต่ลง กะไต่ลง ไต่ลง กะไต่ขึ้น งา มุง ว้าย ผู้ใดมาตีฆ้องละบาด เบิดเวลาซ้ำติน้อยบาดเดียว อ้าย ว่าเบิดเวลาไวแท้เนาะ กำลังฟังเทศน์ม่วนๆ อยู่ ว้าย เฮ็ดจั่งใดบ่เป็นแล้ว กันเข้ากันหลอนเข้ากันหลอนเข้าไม่ออก ว้าย มาสร้างว่าแท้เนาะบาดนี้ ว้าย หลวงพ่อกำลังเทศน์ม่วนๆ แหม ว้าย เทศน์หยังดนแท้น้อย มันเบิดความเทศน์พอดีแล้ว ไปลุก ปะ ฟ้าวลุก โอ้ย ว่าเทศน์เบิดไวแท้เนาะ จักว่าว่าแหละ เจ้าเฒ่ากำลังเทศน์ม่วนๆ แหม กำลังฟังม่วนๆ เด้ ข่อยว่านั่นน่ะ โอ้ย มักหลวงพ่อแล้วล่ะ นั่น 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 โอ้ย มักเพิ่นเทศน์ เฒ่าห่า ปะ ปะเฒ่า พอดีนิมนต์มาเทศน์บุญเดือนหกอยู่ ฮะ เจ้าเป็นบ้ามาเทศน์บุญเดือนหก จักแล้ว เทศน์ม่วนเนาะ เจ้าก็นิมนต์เพิ่นมาเทศน์บุญบั้งไฟซะติ นะฮะ ฮะ ปะ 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 เมีย โอ้ เสียดายแฮงเด้ เทศน์หน่อยคัก หลวงพ่อก็เลย ปะเฒ่า ปะเมีย โอ้ย วาสนาซ้ำนี่ละ
ณ กาลครั้งนั้นหลวงพ่อกับตัวน้อยก็ออกเดินทางกลับวัด ในครั้งนั้นก็ได้รับของฝากของต้อนจากพี่น้องญาติโยม เป็นขนมข้าวต้มและก็ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ
โอ้ จะเป็นหมานคักนะน้อยเฮาเนาะ ไปหลวงพ่อ สบายเลยบาดนี้ โอ้ จับมือ จับมือ ว้าย บ่ต้องห่วงละน้อยเอ๋ย นี่นะ เพราะว่าคนหัวดีเฮ็ดหยังก็ดีเหมือนละหลวงพ่อ ป้า ป้าน้อย โอ้ย สบายแล้วหลวงพ่อ ก็ย้อนเจ้านั่นล่ะเป็นเทรนเนอร์ข่อยอะ ว้า สุดยอดเลยบาดนี้ ปะ ฟ้อนกลับแล้วเฮาบาด ฟ้อนสักทีสิอาบัติแล้ว